ธัญเทพละเนตรหรือโรจน์ทวีนะครับในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับเหตุเกิดจากการที่นายอัจฉริยะเนี่ยไปไลฟ์สดนะครับแล้วก็มีการพูดพาดพิงถึงลุงพลนะครับในทางที่ทำให้ลุงพลเนี่ย เสียหายนะครับใน2ประเด็นใหญ่ๆด้วยกันนะครับในประเด็นแรกเนี่ยไปพูดถึงเรื่องว่าลุงพลเนี่ยมีหนี้มีสิน จริงๆอะนะครับคนมีหนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ว่ามันไม่ควรที่จะเอามาประจานกันหรือว่าเอามาทำให้เขาเสียหายกันนะครับแล้วก็เรื่องที่2ก็คือในเรื่องของการที่พูดในลักษณะที่จะชี้ชวนให้คนเข้าใจผิดว่าลุงพลเนี่ยนะครับมีส่วนในการทำให้น้องชมพู่เนี่ยเสียชีวิตนะครับในเรื่องของการว่าถ้าเกิดมีดีเอ็นเอเนี่ยลุงพลนะจะต้องถูกจับไปแล้วนะครับสังคมก็ไปมองว่ายังไงไปมองว่าลุงพลเนี่ยเกี่ยวข้องกับการตายหรือเปล่านะครับไอ้ตรงนี้เนี่ย วันนั้นลุงพลเนี่ยได้มาหาผมที่สำนักงานนะครับก็ได้ปรึกษากันแล้วทางหมอปลานะครับทางลุงพลนะครับก็ มีความประสงค์ที่จะฟ้องนะครับวันนี้ถึงเดินทางมาฟ้องศาลในวันนี้นะครับ
ลุงพลกับป้าแตนเองก็อยากให้ ท่านอัจฉริยะนะครับ ให้ออกมาขอโทษผ่านสื่อ ท่านเพราะว่าเรื่องที่ท่านได้พูดออกไป ความแย่แบบ แย่มุมนะครับเราคือ เราเรื่อง ก็
ตั้งแต่อะไรนั้นออกไปเนี่ย ไม่ได้เข้าไปดูคลิปนะเขาให้เข้ามาแต่ว่า
เล่นเฟซเล่นไลน์ด้วยกันไป ว่า น่าจะทำตาม
คือความต้องการของลุงพลนะครับเขาก็ต้องการให้นายอัจฉริยะเนี่ยนะครับยอมรับว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ให้มาขอโทษออกสื่อแค่นั้นนะครับไม่ได้ต้องการที่ถึงกับติดคุกติดตารางหรอกนะครับแต่ว่าในเมื่อเราแจ้งความประสงค์ไปอย่างนี้แล้วนะครับแล้วปรากฏว่าเขาก็ไม่ได้ตอบรับมาว่าจะมีการมาขอโทษออกสื่อนะครับจะมาขอโทษเป็นการส่วนตัวลุงพลเขาก็บอกว่ามันไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าตัวเองไลฟ์เนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยไลฟ์เนี่ยมีคนดูก็ต้องเยอะแยะนะครับคนก็เข้าใจผิดแต่ถ้าจะมาแอบขอโทษอย่างเงี้ยลุงพลเขาก็บอกว่ามันไม่แฟร์นะครับก็ควรที่จะมาขอโทษออกสื่อด้วยให้คนรู้ว่าไอ้สิ่งที่พูดเนี่ยมันไม่จริงนะแล้วมันก็ไม่ได้ดีนะในการทำแบบนี้นะครับก็อย่างแรกนะครับก็คือลุงพลและเดี๋ยวมีพยานที่ดูคลิปอีกหนึ่งคนนะครับแล้วก็จะมีคลิปวิดีโอพร้อมคำถอดเทปนะครับแล้วก็หน้า Facebook ของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับอันนี้ก็คือเป็น standard ของเรื่องคดีหมิ่นประมาทเลยนะครับ
โจทย์มีใครมั่งมีหมอปลา
ด้วยนะ
แต่นี่คือมานี่คือเพราะว่าตัวเองก็เป็นคนที่เคยโดนพูดถึงเหมือนกัน
ไม่ที่มาวันนี้เพราะผมเคยบอกกับสื่อว่าลุงพลคือคนในครอบครัวผมซึ่งลุงพลน่ะเพิ่งจะเริ่มต้น แล้วไอ้พวกนี้ก็มากันแนกกันแหนผมก็ไม่เข้าใจว่าเพื่ออะไรฮะทั้งที่อยากรู้เรื่องลุงพลแต่เสือกไปถามชาวบ้านไม่ถามลุงพลน่ะว่ามันจริงหรือไม่จริงอ่ะ
เป็นทนายของลุงพลนะครับ เพราะว่าเห็นเขาไปบ้านกกอกมา แต่ว่าพอมาทราบจากทางภรรยาของหมอปลานะครับ บอกว่าพี่รัชพลเนี่ยเขาทำอีกคดีหนึ่งผมก็เลยโทรถามพี่รัชพลนะครับก็จริงไหมถ้าเกิดว่าพี่รัชพลไม่เกี่ยวข้องเนี่ยผมก็ยินดีถ้าจะเข้ามาปรึกษานะครับ ผมไม่ได้ไปขอให้ ผมไม่ได้เข้าไปเสนอตัวนะครับ ทางลุงพลหมอปลาเนี่ยมาหาผมที่สำนักงานเองนะครับ แล้วก็ผมเป็นทนายความครับ ถ้าเกิดว่าลูกความมาเนี่ยต้องการคำปรึกษานะครับ ผมก็ยินดีแล้วก็พร้อมอยู่แล้ว ไม่ว่าตัวจำเลยหรือผู้ต้องหาเนี่ยจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับ หรือผู้เสียหายจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับ ด้วยวิชาชีพของผมเนี่ยผมก็มีสิทธิ์ที่ให้คำแนะนำแล้วก็ ฟ้องคดีได้นะครับ